มาว่ากันถึงเรื่องที่อาจจะฟังแล้วเจ็บจี๊ดๆหน่อยนะครับ แต่เป็นคำถามที่เชื่อว่าเทรดเดอร์หลายๆ คนเนี่ยถามตัวเองอยู่ในใจตลอดเวลา ใช่เลยครับ คำถามนี้แหละ ทำไมนะ ทำไมคนส่วนใหญ่ที่ก้าวเข้ามาในโลกของการเทรด สุดท้ายแล้วถึงลงเอยด้วยการสูญเสียเงินทุนไป แล้วความจริงมันก็ค่อนข้างโหดร้ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันน่าตกใจมากจริง ๆ มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะ ที่บอกตรงกันว่าเทรดเดอร์รายย่อยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ล้มเหลว คือมันไม่ใช่เรื่องของโชคไม่ดีนะ แต่มันเป็นสถิติที่เราต้องยอมรับ และทำความเข้าใจมันให้ได้ เอาละครับ แล้วอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงกันแน่ ผมจะบอกให้ว่า มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนส่วนใหญ่คาดคิดกันเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าประเด็นหลักเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราใช้เครื่องมือเทพแค่ไหน หรือว่ามีความรู้ทางเทคนิคแน่นปึกขนาดไหนเลยครับ แต่มันอยู่ที่เรื่องเดียวล้วนๆเลย ก็คือเรื่องของจิตวิทยาครับ ในสนามรบที่เรียกว่าตลาดเนี่ยนะ ความสำเร็จหรือความล้มเหลว มันตัดสินกันที่วิธีคิดกับสภาวะอารมณ์ของเรานี่แหละ อ่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมติว่ามีเทรดเดอร์สองคน ทั้งสองคนเนี่ยนั่งดูหน้าจอเดียวกัน เห็นกราฟเดียวกันเป๊ะๆใช้เครื่องมือเดียวกันเลยคือ MACD คนแรกเนี่ยเทรดเดอร์ A เขามีวินัยมากครับ เขาจะรอ รอจนกว่าจะมีสัญญาณที่ชัดเจนตามแผนที่วางไว้เป๊ะๆ แล้วค่อยเข้าเทรด ผลลัพธ์ก็คือได้กำไรไปสวยๆ ทีนี้มาดูอีกคนหนึ่งเทรดเดอร์ B คนนี้ใช้อารมณ์นำเลย โดนความกลัวตกรถเข้าสิง เห็นราคาวิ่งหน่อยก็รีบกระโดดเข้าไปเลยทั้งๆที่สัญญาณยังไม่มา แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ ขาดทุนสิครับ นี่แหละคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเลยว่า จิตใจของเรานี่แหละสำคัญกว่าเครื่องมือซะอีก ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า สาม กับดักทางจิตวิทยาที่ทำลายพอร์ตของเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ย มันมีอะไรบ้าง กับดักแรกเลยนะ โอ้โห คลาสสิกสุดๆ FOMO ครับ หรือ Fear of Missing Out ไอความรู้สึกกลัวตกรถนี่แหละครับ ตัวดีเลย พอเห็นราคาพุ่งปรี๊ดๆก็ทนไม่ไหวแล้ว กระโจนเข้าไปเลย ไม่ได้ดูแผนอะไรทั้งนั้น ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ มันก็จะจบลงด้วยการไปซื้อที่ยอดดอยพอดี วิธีเดียวเลยละที่จะป้องกันเรื่องนี้ได้ ก็คือการมีแผนการเทรดที่ชัดเจนครับ แล้วก็ต้องยึดมั่นกับแผนนั้นให้ได้ด้วย ต่อมาคือ overtrading หรือการเทรดมากเกินไปนั่นเองค่ะ บางคนเทรดวันหนึ่งเป็น สิบ สิบ ครั้งเลยนะ การเทรดที่มันถี่เกินไปแบบนี้แหละครับ มันจะค่อยๆ บั่นทอนสมาธิ และก็พลังใจของเราไปเรื่อยๆ จนการตัดสินใจมันเริ่มแย่ลงแย่ลง วิธีแก้เนี่ยง่ายมากเลยนะ แต่มันทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อ ก็แค่กำหนดโควต้าไปเลยครับว่า วันนี้ฉันจะเทรดไม่เกิน สาม ครั้ง จบ แค่นี้เลย และมาถึงกับดักสุดท้ายที่บอกเลยว่าอันตรายที่สุด revenge trading ครับหรือการเทรดเพื่อล้างแค้น คือพอเราขาดทุนปุ๊บเนี่ย อารมณ์โกรธมันจะเข้าครอบงำทันทีเลย และมันก็จะผลักดันให้เรารีบกลับเข้าไปในตลาดเพื่อเอาคืนให้ได้ ซึ่งนี่แหละครับ คือหนทางสู่หายนะที่เร็วที่สุดแล้ว กฎเหล็กข้อเดียวเลยนะที่ต้องจำให้ขึ้นใจคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ขาดทุนถึง limit ที่เราตั้งไว้แล้ว ต้องหยุดทันที ไม่ต้องมีข้อแม้ใด ๆ ทั้งสิ้นครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอารมณ์มันเริ่มเข้ามาครอบงำการเทรดของเราแล้ว มันมีสัญญาณเตือนที่ชัดเจนอยู่นะครับ ทั้งทางร่างกายแล้วก็พฤติกรรมของเราเลย ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ สัญญาณพวกนี้มันชัดมากเลยนะ เวลาที่เรานั่งเฝ้าหน้าจอแล้วหัวใจมันเริ่มเต้นตึกตึกตึก หรือว่าตอนที่เราวางแผนมาอย่างดีแล้ว แต่พอเอาเข้าจริงก็เปลี่ยนแผนกลางอากาศ หรือแบบเทรดจนลืมกินข้าวลืมพักผ่อน ทั้งหมดเนี่ยแหละครับ คือสัญญาณเตือนภัยสีแดงเลยนะว่า เหตุผลของเราเนี่ยโดนอารมณ์เข้าควบคุมเรียบร้อยแล้ว โอเค พอเรารู้ปัญหา รู้กับดักต่างๆ แล้วเนี่ย ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือวิธีแก้ไข เราจะสร้างกรอบความคิดแบบผู้ชนะ หรือแบบมืออาชีพที่เขายืนหยัดในตลาดได้ในระยะยาวกัน การจะสร้างกรอบความคิดแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องเริ่มจาก สี่ ขั้นตอนสำคัญนี้เลยครับ ข้อแรกเลยนะ ต้องเปลี่ยนมุมมองก่อน ให้มองว่าการเทรดเนี่ยมันคือการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตร มันเป็นเกมระยะยาวครับ ต่อมาข้อ สอง ต้องเรียนรู้ที่จะพอใจกับกำไรเล็กๆ แต่มาสม่ำเสมอ มันยั่งยืนกว่าการหวังรวยตู้มเดียวเยอะเลย ข้อ สาม ทำ trading journal ครับ บันทึกการเทรดทุกครั้ง ไม่ใช่แค่บันทึกว่าซื้อขายอะไรนะ แต่ต้องบันทึกอารมณ์และเหตุผลของเราด้วย เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้จากทั้งความสำเร็จและความผิดพลาด และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องตั้งกฎเหล็กของตัวเองขึ้นมา แล้วทำตามมันอย่างเคร่งครัดที่สุด แล้วไอ้กฎเหล็กที่ว่าเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง อ่ะ นี่คือตัวอย่างที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ สมมุติเราตั้งกฎว่า ถ้าวันไหนขาดทุนเกิน สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต จะต้องปิดออเดอร์ทั้งหมดทันที แล้วปิดโปรแกรมเทรดเลย วันนั้นคือจบไม่เทรดต่อ กฎง่าย ๆ แบบนี้ละครับ มันไม่ได้แค่ช่วยปกป้องเงินทุนของเรานะ แต่มันช่วยปกป้องสภาพจิตใจของเราไม่ให้พังไปกับการเทรดล้างแค้นด้วยสำคัญมาก ๆ และทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ มันสรุปได้ในประโยคนี้ประโยคเดียวเลย ตลาดไม่ได้เอาชนะเราด้วยกราฟ แต่เอาชนะเราด้วยจิตใจ ความท้าทายที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ แต่มันอยู่ในหัวของเราที่กำลังจ้องมองมันอยู่นี้แหละ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่สำคัญที่สุดไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ไม่ใช่ว่าตลาดจะขึ้นหรือจะลง แต่คือจิตใจของเราเนี่ยพร้อมสำหรับตลาดแล้วหรือยัง เพราะบางทีนะ การจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวได้ มันอาจจะหมายถึงการที่เราต้องเริ่มต้นจัดการกับตัวเองให้ได้ซะก่อน ก่อนที่เราจะไปคิดจัดการกับตลาดครับ